สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Pornchai's Story สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำความรู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ต้นไม้ชนิดนั้นก็คือต้นสาละนะครับ สาละเป็นชื่อต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติทั้งตอนประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าประสูติใต้ต้นสาละก่อนตรัสรู้ในเวลากลางวันประทับใต้ต้นสาละและเวลาเย็นย้ายไปประทับใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์จนตรัสรู้ในเวลารุ่งเช้านะครับ และปรินิพพานระหว่างต้นสาละคู่ต้นไม้ที่เรียกสาละได้แก่สาละอินเดียและสาละลังกา แต่เป็นไม้คนละตระกูลกันนะครับ สำหรับต้นสาละอินเดียนั้นเรียกสาละใหญ่นะครับ หรือมหาสาละก็ได้มีถิ่นกำเนิดในประเทศเนปาล อินเดียและบังกลาเทศนะครับ พบมากในเขตเชิงเขาหิมาลัยตอนใต้นะครับ เป็นพืชในตระกูลยางพวกเดียวกับพยอมเต็งรัง เป็นไม้ใหญ่ไม้ผลัดใบ ลำต้นตรง เปลือกสีน้ำตาล อมดำ แตกเป็นร่องเป็นสะเก็ดทั่วไป ใบนั้นดกหนานะครับ ปลายกิ่งห้อยลู่ลง ออกดอกช่วงต้นฤดูร้อน มีสีเหลืองอ่อนรวมกันเป็นช่อสั้น และก็ปลายกิ่งและง่ามใบผลแข็งมีปีกนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งที่นำมาใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะครับ พุทธพจน์บทหนึ่งกล่าวว่าชนเหล่าใดปลูกสวนปลูกป่าสร้างสะพาน จัดที่บริการน้ำดื่มและบึงบ่อสระน้ำให้ที่พักอาศัยบุญของชนเหล่านั้นย่อมเจริญงอกงามทั้งคืนทั้งวันตลอดทุกเวลาเลยนะครับ นี่ก็ย่อมแสดงให้เห็นว่านอกจากงานสาธารณกุศลแล้ว การปลูกต้นไม้ถือเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ควรกระทำอย่างยิ่งด้วยนะครับ ต้นไม้นั้นเกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนาอย่างมากเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กๆเราก็เรียนรู้กันว่าระหว่างการเดินทางของพระนางสิริมหามายามาถึงอุทยานลุมพินีนั้น ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์กับกรุงเทวทหะ ตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 ซึ่งมีการบรรยายไว้ว่าเวลานั้นอากาศโปร่ง ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้ในป่าสาละกำลังผลิดอกออกเบ่งบานเลยนะครับ ส่งกลิ่นเป็นที่จำเริญใจอย่างยิ่งเลยนะครับ พระพุทธองค์นั้นทรงประสูติภายใต้ต้นสาละใหญ่ นั่นก็อีกเหตุการณ์สำคัญเมื่อพระพุทธเจ้ามีพระชนมายุครบ 80 พรรษา ก็ได้เสด็จถึงสาละวโนทยานหรือสวนป่าไม้สาละของ มัลลกษัตริย์ใกล้เมืองกุสินาราตรงกับวันเพ็ญเดือน 8 เช่นกันนะครับ พระพุทธเจ้าทรงรับสั่งให้พระอานนท์ปูลาดที่บรรทมระหว่างต้นสาละใหญ่2ต้นนะครับ และพระพุทธองค์ทรงเอนพระวรกายลงหลังจากนั้นก็เสด็จปรินิพพานนะครับ สำหรับเหตุการณ์ทั้งสองนี้ทำให้ผู้สนใจพระพุทธศาสนาสนใจต้นสาละกันมากเลยนะครับ และเสาะหามาปลูกกันทั่วไป แต่ไม่น่าเชื่อว่าที่ผ่านมาหลายสิบปี มีการนำต้นสาละคนละต้นกับต้นสาละเมื่อครั้งพุทธกาลมาปลูกนะครับ แม้แต่ภาพวาดตามวัดหรือภาพวาดประกอบพุทธประวัติตามสื่อออนไลน์ก็พลอยวาดต้นสาละผิดต้นไปด้วยนะครับ จึงขอชวนให้เข้าใจสักหน่อยเกี่ยวกับต้นสาละนะครับ กล่าวก็คือมีความสับสนระหว่างสาละอินเดียกับสาละลังกานะครับ ต้นที่อยู่ในพุทธประวัติคือต้นสาละอินเดียนะครับ แต่ที่คนไทยจำนวนมากเข้าใจผิดและคิดว่าใช่คือต้นสาละลังกานะครับ ซึ่งต้นนี้น่าจะเป็นเพราะว่ามีการนำเข้าไปปลูกอยู่ในประเทศศรีลังกานะครับ ซึ่งเป็นไม้ท้องถิ่นของอเมริกาใต้ และคาดว่ามีการนำมาปลูกตามวัดในประเทศศรีลังกาในช่วงศตวรรษที่ 19 นะครับ พอมีคนไทยไปเที่ยวก็เลยนำเข้ามาปลูกตามวัดในประเทศไทย และก็เจริญเติบโตได้ดีในเมืองด้วยนะครับ อีกทั้งมีดอกสวยงามจึงมีการขยายการปลูกไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ และทำให้เข้าใจผิดกันว่าเป็นต้นสาละตามพุทธประวัตินะครับ สาละลังกานะครับ เป็นไม้ต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ ผลัดใบเรือนยอดทรงกลมหรือรูปไข่หนาทึบนะครับ เปลือกสีน้ำตาลแกมเทานะครับ แตกเป็นร่องและสะเก็ดด้วยนะครับ ใบนั้นเป็นใบเดี่ยวนะครับ เรียงเวียนสลับเป็นกระจุกที่ปลายกิ่งใบแล้วก็หนาด้วยนะครับ ดอกก็จะเป็นสีชมพูอมเหลืองหรือแดง ด้านในสีม่วงอ่อนอมชมพูมีกลิ่นหอมมาก ออกดอกเป็นช่อแบบช่อกระจะขนาดใหญ่ตามลำต้นนะครับ ปลายช่อโน้มลงผลสุกมีกลิ่นเหม็นมีเมล็ดจำนวนมากเป็นรูปไข่นะครับ สำหรับการใช้ประโยชน์นั้นผลกินได้แต่ไม่เป็นที่นิยมกันนะครับ เนื่องจากมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับ แต่มีการนำไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์ เช่นหมูไก่ การใช้เป็นยาสมุนไพรพบในกลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองในเขตลุ่มน้ำอเมซอนนะครับ นำมาใช้ลดความดันลดอาการปวด แล้วก็แก้อาการอักเสบนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีการใช้ในการรักษาหวัด แล้วก็ปวดท้อง ปวดฟัน รักษาแผลที่ผิวหนังด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นสาละอินเดียนะครับ มีถิ่นกำเนิดแถบคาบสมุทรอินเดียตอนใต้ของเทือกเขาหิมาลัยนะครับ มีการกระจายพันธุ์ในเมียนมา เนปาล อินเดีย บังกลาเทศนะครับ ปัจจุบันนั้นมีการปลูกมากขึ้นในประเทศไทยด้วยนะครับ ใช้การขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดและก็ตอนกิ่งนะครับ สาละอินเดียนั้นเป็นไม้ยืนต้นที่ไม่ผลัดใบนะครับ ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่สามารถสูงได้ถึง 35 เมตรเลยนะครับ มีลำต้นตรงนะครับ เปลือกสีน้ำตาลอมดำนะครับ แตกเป็นร่องสะเก็ดทั่วไป เรือนยอดเป็นพุ่มหนาทึบ ใบดกหนารูปไข่ ปลายใบหยักเป็นติ่งแหลมสั้นนะครับ ผิวใบเป็นมันเกลี้ยง กิ่งอ่อนเกลี้ยงนะครับ ปลายกิ่งห้อยลู่ลงนะครับ ดอกจะออกในช่วงต้นฤดูร้อน มีสีเหลืองอ่อน ออกรวมกันเป็นช่อสั้นตามปลายกิ่งและง่ามใบนะครับ กลีบดอกและกลีบรองมีอย่างละ 5 กลีบนะครับ ผลแข็งมีปีก 5 ปีกนะครับ สาละอินเดียนั้นเป็นไม้เนื้อแข็งที่สำคัญในอินเดียเลยนะครับ เมื่อตัดครั้งแรกสีอ่อนและสีจะเข้มขึ้น เมื่อสัมผัสกับอากาศเนื้อไม้มีเรซินและทนทานเหมาะกับการทำกรอบประตูและก็หน้าต่างด้วยนะครับ สำหรับใบแห้งของสาละใช้ทำจานใบไม้และชามใบไม้ทางเหนือและตะวันออกของอินเดียด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากใช้งานจะกลายเป็นอาหารของแพะ ใบสดใช้กินกับหมากนะครับ ในเนปาลนั้นใช้ใบไปทำเป็นจานและก็ชามเช่นกันด้วยนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเมื่อเราเข้าใจต้นสาละที่แท้แล้ว หากจะปลูกเพื่ออธิบายให้เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ ก็จะได้ปลูกให้ถูกต้นก็จะน่าจะดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ควรปลูกต้นสาละลังกานะครับ เพราะว่าต้นไม้ใดๆก็ตามนะครับ หากช่วยกันปลูกย่อมเป็นบุญกุศลตามพุทธพจน์แน่นอนเลยนะครับ นอกจากต้นสาละที่ชวนให้ปลูกกันแล้วนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นต้นที่ออกดอกสวยงามมากเลยนะครับ และอยู่ในพุทธประวัติตอนหนึ่งที่สำคัญด้วยนะครับ นั่นก็คือต้นจิกนะครับ หรือที่กล่าวไว้ในพุทธประวัติเรียกว่ามุจลินนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าทรงประทับหลังจากตรัสรู้แล้วนะครับ ต่อมาพญานาคนามว่ามุจลินขึ้นจากนาคพิภพมาขดรอบพระวรกายด้วยนะครับ แล้วก็แผ่พังพานปรกมิให้ฝนต้องพระวรกาย อันนี้จึงเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ ซึ่งตอนนั้นพระพุทธเจ้าทรงประทับใต้ต้นจิก และมีข้อน่าสังเกตก็คือพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬากล่าวไว้ว่ามุจลินเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านิจุละหรือต้นจิกนานะครับ จิกหรือเรียกว่าจิกน้ำในประเทศไทยพบต้นจิกน้ำได้ทั่วทุกภาคตามริมฝั่งน้ำริมคลอง ริมบึง ป่าพรุ แล้วก็ป่าชายเลนนะครับ เป็นพืชชอบความชุ่มชื้น น้ำท่วมขังสามารถปลูกใกล้แหล่งน้ำออกดอกเป็นช่อระยะสวยงามเลยนะครับ เป็นไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาและยังโชว์ดอกสวยงามให้เราชมได้ด้วยนะครับ สำหรับวันวิสาขบูชาปีนี้ปีหน้าปีต่อไปหากมาช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วโดยเฉพาะเลือกต้นไม้ที่มีความเกี่ยวพันในพระพุทธศาสนาซึ่งมีมากมายนับร้อยชนิดเลยนะครับ หากจะเลือก3ต้นนี้แล้วก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับเพราะเป็นการปลูกต้นไม้ที่ได้บุญกุศลและเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ มาช่วยกันปลูกให้มากๆนะครับก็จะเป็นการสร้างรมณียสถานให้ความร่มรื่นก่อประโยชน์ตั้งแต่หนุนเสริมการภาวนาสร้างระบบนิเวศและเป็นการรากฐานปัจจัย4ให้กับมนุษยชาติด้วยนะครับ หากเริ่ม ที่วัดปลูกไม่ให้ครึ้มหรือในพื้นที่สาธารณะก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายและก็เป็นรูปธรรมด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับแล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ